ปลายปีนี้ยังเหลืองานวิ่งใหญ่อีก สอง รายการ Amazing Thailand Marathon สองพันยี่สิบสาม และบางแสน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆพี่ๆมีเสื้อวิ่งดีๆเอาไว้ใช้ในงานหรือยังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ ออกมานั่งปาดเหงื่อกันนอกบ้านบ้างนะครับ อยากจะ ได้บรรยากาศใหม่ๆบ้างนะครับ โดยเฉพาะคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับเสื้อวิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสมากเลยนะ ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านน่าจะที่ติดตามผมมาก็น่าจะเห็นนะครับ ทั้งในเพจหรือว่าใน YouTube ก็ตามนะครับ ที่ ผมจะใส่เสื้อแบรนด์เนี่ยนะครับไปลงวิ่งตามรายการหรือว่าใส่ซ้อมนะครับ นั่นก็คือ Concept Speed นั่นเอง อ่าคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะครับว่า มันเป็นยังไง มันดียังไง แล้วทำไมราคามันถึงเท่านี้นะครับทำไมถึงตั้งขายราคาขนาดนี้ที่หลายๆคนบอกแพง โอ้โหแพง ผมก็ว่าแพงนะ แต่แน่นอนแหละครับว่า ถ้ากล้าตั้งราคาอย่างนี้นะครับ มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เชิญรับชมครับ ขอเท้าความนิดนึงนะครับ โดยปกติเนี่ยผมวิ่งมาประมาณ น่าจะ ห้าหก ปีแล้วนะ ที่แบบเริ่มมาจริงจังนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่จำเป็นจะไม่ใส่เสื้อกล้ามเลย ไอ้เสื้อเสื้อแบบ singlet อย่างเงี้ยจะไม่ใส่เลยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมั่นใจนะ ใส่แล้วรู้สึกว่าโอ้จักระลงจักระแลนะ แล้วก็ แขนเขินเราก็เล็กเราไม่ได้แบบล่ำๆเหมือนนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะใส่เสื้อที่เป็น singlet อย่างเงี้ยผมจะค่อนข้างเขินนะครับ ยิ่งกางเกงนะ ถ้ากางเกงแบบสองนิ้วสั้นๆอย่างเงี้ยผ่านเลยไม่เอานะครับ เพราะว่ามันวิววิววิวอะแต่นะครับ พอได้รู้จักกับแบรนด์ Concept Speed นะครับเนี่ยเออทำให้ความคิด ในตลอด สี่ห้า ปี หก ปีที่ผ่านมาของผมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ตั้งแต่ได้ลองใส่ครั้งแรกนะครับ ก็ เท้าความก่อนเออเท้าความนิดนึงก่อนว่า ไม่ไม่กล้าใส่เลยจนได้รู้จักกับเขานะครับ ก็เริ่มต้นกันที่อันนี้อันนี้ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเลยก็คือเป็น KNOW ME SOON นะครับ Evo เอ้ยใช่ไหม KNOW ME SOON วี หนึ่ง แหละ รุ่นแรกนะครับที่ได้รับมา ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อดีของเขานะครับ ข้อดีเรียกว่าเทคโนโลยีนะครับของตัวเสื้อ Concept Speed เนี่ยหลักๆเลยนะครับเขาก็คือเขาจะเล่นกับเทคโนโลยี Core Temperature นะครับ Core Temperature อะไรคืออะไรนะครับ ระหว่างที่คุยนี่ผมจะหยิบไปเรื่อยๆนะหยิบให้ดูเรื่อยๆ หลายแบบหลายสีนะ Core Temperature ก็คือเป็นเทคโนโลยีการควบคุมอุณหภูมิร่างกายนะครับของนักวิ่งให้อยู่ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งเป็นอุณหภูมิปกติของมนุษย์นะครับ แล้วมันเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการออกกำลังกายนะครับ เนื่องจากว่าตัว ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวผ้าอย่างใน singlet เนี่ยนี่พูดไปหยิบไป ในเสื้อ singlet นะครับจะใช้ตัวผ้านะครับเป็นผ้านำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ใส่เทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า Fabric นะครับเป็นเทคโนโลยีที่จะทำให้เนื้อผ้าเนี่ยมันสามารถควบคุม อุณหภูมิร่างกายของเรานะครับของนักวิ่งให้อยู่ในระดับอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า ที่แบบ ไม่ร้อนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้เย็นจนเกินไปนะครับซึ่งจะเป็นอุณหภูมิที่ดีที่สุดต่อการออกกำลังกายนั่นเองนะครับนึกออกไหมถ้าว่าร้อนเกินไปอย่างเมื่อก่อนผมใส่เสื้อที่แบบแถมในรายการวิ่งเลยอ่ะ มันก็จะบางบางรายการก็ดีแต่บางรายการก็จะแบบหนาๆร้อนๆหนักๆอมเหงื่อนะครับซึ่งวิ่งไปเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าสูญเสียเหงื่อเยอะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็อาจจะเกิดอาการ overheat ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ตัวเสื้อของ Concept Speed นะครับ Concept Speed KNOW ME SOON เนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยี สามสิบเจ็ดจุดห้า Fabric นะครับลงเข้าไปในเนื้อผ้านั่นเองทำให้อุณหภูมิร่างกาย อยู่ที่กำลังดีเลยนะครับกำลังดีที่เหมาะต่อการออกกำลังกายนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับทางแบรนด์ก็ได้ทำการเคลมไว้เลยนะว่านี่คือเสื้อ singlet นะครับที่เป็นเสื้อวิ่งนะครับที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลกนะครับก็คือครับน้ำหนัก สามสิบสี่ กรัม เบามาก อันนี้คือเบาที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ใช้จะรู้เลยว่ามันบางเบามากนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกใส่สบายมากๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตั้งแต่ตัวแพ็กเกจกันเลยไหมรีวิวกันที่แพ็กเกจเลยผมได้มาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวแพ็กเกจต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามาเป็นซองพลาสติกลักษณะนี้นะ เป็นซองแบบพรีเมียมเลยนะครับ แล้วก็ซิปรูดออกมานะครับ เดี๋ยวอันนี้แกะตัวใหม่มาให้ดูเลย เอาละ ตัวนี้จี๊ดมาก โอ้โห มีมากี่ตัวเนี่ยห้าหกตัวนะ ตัวนี้ผมว่าจี๊ดสุดนะครับ หลายๆท่านที่ติดตามแบรนด์หรือว่าอาจจะเป็นแฟนแฟนคลับของพี่อุ้งเนาะพี่อุ้งพี่อุ้งตีนนะ <laughs> พี่อุ้งตีนที่ไปในงานบางแสนสิบสองล่าสุดนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เลยล่าสุดนะครับ Concept Speed KNOW ME SOON Evo สี่ นะครับ สวยเด่นมาแต่ไกลเลยนะ อันนี้เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยอ่ะลักษณะนี้ตัวแท็กนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อินเตอร์มากๆนะดู นี่มีไซส์นะครับไซส์บอกตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ S นะครับ ตัว small ก็คือไซส์ขนาดเล็กนั่นเอง ผมใส่ไซส์นี้ราคาบอกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปบอกกันอีกทีนะ โอเค สวยมากอ่ะจะบอกนะครับณตอนนี้ก็ที่ออกมาเนี่ยก็มีกี่รุ่นแล้ววะ เยอะว่ะ เออ นี่ นี่คือ KNOW ME SOON รุ่นแรกนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Evo วี สอง นี่ชอบผมชอบลายนี้เป็นการส่วนตัวนะครับ จากนั้นก็เป็น Evo Limited นะครับ ตัวนี้รูปธงนะ Limited Limited อะไร Limited นะสวยเชียว แล้วก็ วี สอง ใช่ไหมอันนี้ วี สาม นะ วี สาม ก็จะเป็นลายแบบสวยๆ คลื่นๆพริ้วๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้ามได้ไหม อันนี้ผมตลกแบรนด์นิดนึงนะ อันนี้ วี หก เว้ย <laughs> เออ ผมไปถามนะ มีมีไปที่ร้านแล้วก็ไปถามว่า เอ๊ะ มันมี Evo วี หนึ่ง วี สอง ใช่ไหม วี สาม แล้วทำไมมันข้าม วี สี่ วี ห้า ไปเลย มาเป็น วี หก เลย เพราะว่า วี หก มาก่อนนะ <laughs> เสร็จก่อน ก็ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ Evo วี สี่ นั่นเองนะครับ ตัวไซส์อ่าเดี๋ยวผมขึ้นตัว size chart ให้ดูนะครับอ่าขึ้นมาแล้วนะครับ size chart นะครับมันจะเป็นเสื้อแบบยูนิเซ็กซ์นิดนึงนะครับ ก็ดูที่หน้าอกเป็นหลักนะครับไซส์ XS นะครับจะเป็นหน้าอกอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ไซส์ S นะครับ สามสิบแปดจุดสอง นิ้วนะครับไซส์ M สี่สิบจุดห้า นิ้วนะครับไซส์ L สี่สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแล้วก็ XL นะครับ XL สี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อันนี้ขึ้นตาม size chart ตรงนี้เลยนะครับ
แก๊งแก๊งมันคอลเซ็นเตอร์
เสียงพ่อผมเองครับ เสียงพ่อผมเองครับ ไม่ต้องตกใจอ่ะ size chart ก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับอ่าผมขึ้นให้ดูแล้วนะครับ อันนี้คำแนะนำนิดนึงครับคำแนะนำนิดนึงก็คือให้วัดหน้าอกไซส์เราให้พอดีนะครับ แล้วก็เผื่อให้มันใกล้เคียงครับ เลือกไซส์ให้ตรงนะครับ ให้ตรงกับตัวตัวหน้าอกเรามากที่สุดนะครับ หรือว่าจะเพิ่มขึ้นนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะพอดี ถ้าหากใหญ่เกินไปนะครับ เกินตัวเกินไปเนี่ย บางทีตัวชายเสื้อนะครับ อาจจะกว้างจนเกินไป แล้วมันจะรู้สึกว่าด้านข้างอะครับ มันจะเหลือเยอะแล้วมันจะเด้ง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 รู้สึกว่าไม่กระชับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือให้เลือกตรงไซส์กับหน้าอกของเราให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ดูกี่ทีก็ชอบสวยจริงๆนะครับ ส่วนตัวกางเกงนะตอนนี้ก็ออกมาพร้อมๆกันเลยนะครับเนี่ยตัวรุ่นแรกสีดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Evo สองอ่าเบาสบายเหมือนกันเนาะ อันนี้จะแยกรีวิวดีไหมอ่ะ กางเกงปกติก็เขินนะที่จะใส่สองนิ้วนะ เพราะว่ามันดูแบบดูเป็น elite ไปหน่อยนะฮะแต่ขณะที่เราวิ่งแบบ pace อย่างเงี้ย ก็เขินๆนะครับ แล้วก็มันมันเหมือนแบบว่าตูดแลบอะตูดแลบอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงเออมันตูดแลบอะแต่พอได้ใส่แล้วโหดีชิลนะครับ แล้วก็มีสีกรมด้วยนะ สีกรมก็จะเข้ากับตัว Evo สี่ พอดีเลยนะครับ มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจนะครับ อันดับแรกเลยก็คือมันเบา มันเบาจริงๆนะ เบาที่แบบ เออทำไมไม่ใส่มาตั้งนานละนะ หมายถึงว่าเสื้อ singlet ด้วยนะ แต่พอมาครั้งแรกที่ได้ลองใส่เนี่ย ก็จะเป็นแบบพวก อ่ะเอ่ยชื่อได้ไหม Adidas แล้วกันครับ พวก Adidas Adizero พวกเนี้ยก็ได้ลองนะครับ แต่ว่ามันก็ คือเป็นช่วงที่แบบผมบอกไม่ถูกไซส์มันจะแบบมันอาจจะเป็นไซส์ยุโรปด้วยมั้งครับ ก็คือพอหน้าอกใส่พอดีเนี่ย มันกลายเป็นตึงพุงผมเนาะเออแล้วก็ความยาวมันจะ มันจะยาวหน่อยคือด้วยความที่ผมไม่สูงนะครับพอผมไม่สูงปุ๊บใส่เสื้อที่เป็นแบบแบรนด์นอกปุ๊บเนี่ยชายเสื้อมันก็จะยังยังเหลือๆยาวๆอ่ะเออแต่กับ Concept Speed เนี่ยก็คือเบาเบาสบายแล้วที่ผมชอบนะส่วนตัวเลยก็คือชายเสื้อเขาจะแบบพอดีนะครับเขาจะออกแบบค่อนข้างสั้นนิดนึงสั้นนิดนึงแหละแต่ว่าไม่ได้สั้นมากอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะเพราะว่าเขาก็จะแบบออกแบบให้มันเป็นไซส์ของชาวเอเชียหรือว่าชาวไทยนั่นแหละครับซึ่งการที่ชายเสื้อสั้นๆเนี่ยหนึ่งคือพอดีตัวนะครับแล้วก็มันจะทำให้ไม่ไม่เกะกะไม่เด้งนะครับเวลาวิ่งอันนี้ชอบมากๆเลยนะครับข้อที่สองก็คือเรื่องการระบายอากาศการระบายอากาศเนี่ยผมอย่างเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อ singlet นะมันจะร้อนแล้วก็อมความร้อนในตัวนะครับบางทีแบบชุ่มแล้วก็เหนอะเสื้อมันจะหนักเนี่ยเนี่ยเสื้อเสื้อเสื้อนี้ก็ Concept Speed นะแต่นี่เป็นเสื้อยืดใช่ไหมเวลาร้อนแล้วมันก็อุ้มน้ำหนักนะแต่พอได้เปลี่ยนมาใส่เสื้อแบบนี้นะครับโอ้โห ผมรู้สึกว่าชีวิตผมดีขึ้น เอ่อช่วยให้วิ่งดีขึ้นด้วยนะเพราะรู้สึกว่ามันมันไม่เครียดมันไม่ร้อนไง มันมันเหนื่อยก็จริงมันร้อนก็จริงนะแต่ว่าพอใส่เสื้ออย่างนี้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่มันระบายอากาศได้ดีควบคุมอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับมันทำให้วิ่งสบายขึ้นผมรู้สึกว่าผมวิ่งได้ดีขึ้นจริงๆด้วยเสื้อตัวนี้นะเออคือจะว่าอวยก็อวยนะครับแต่ว่ามันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าเอาไปลงรายการมากี่รายการแล้วสามรายการแล้วเอ้ยสองหรือสามรายการแล้วผมว่าผมวิ่งฉิวขึ้นอ่ะเออรู้สึกว่ามันไม่มีติดขัดไม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่รำคาญแขนไม่รำคาญไหล่นะครับมันสบายมากนะแล้วก็ เออการระบายอากาศดีมากผมมาซักเออซักเดี๋ยวไปเรื่องดูแลนะซักมือเนี่ยเอาไปแขวนแขวนในที่ร่มแป๊บเดียวนะแม่งแห้งเลย เชื่อไหมแบบว่า ซักไว้ตอนกลางวันก็ได้ครับแขวนไว้หน้าผมว่าน่าจะสักครึ่งชั่วโมงแห้งเออเพราะฉะนั้นก็เวลาเราใส่วิ่งมันเลยทำให้ระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับโอ้โหจริงๆอันนี้น่าจะเป็นข้อแรกนะสวย สวยหมดเลยอ่ะตัวนี้ล่าสุด อี โว สี่ สวยไหมโคตรสวยอ่ะอืม หรือว่าจะชอบเข้มๆดุๆอ่ะ อี โว หก สวย หรือชอบผิวไหวดังสายน้ำ สวย หรือใครเป็นคนชอบสีฟ้าเขียว สวย หรือชอบลวดลายเท่ๆสไตล์แบบ jungle หน่อย อี โว สอง สวย ไม่พูดเยอะครับ ผมว่าดีไซน์ดีมากนะ ไม่รู้ว่าใครออกแบบนะ ไม่รู้ว่าทีมงานออกแบบคือใคร เออ แต่ออกแบบได้สวยทุกสีทุก คอลเลกชันเลยนะครับ อันนี้มันมีไปยันถุงเท้าด้วยนะ เออ แต่ผมไม่ได้เอาลงมา เอาทำไงดี เดี๋ยวไปรีวิวถุงเท้าแยกต่างหากแล้วกันนะครับ อันนี้เอาแต่เสื้อ มันมีถุงเท้าที่เข้าชุดกับเขาด้วยนะ เออ คือดีไซน์ได้ลงตัวเลยเนี่ย ทำให้ผมแบบอยากรอ Evo ห้า Evo เจ็ด Evo แปด Evo เก้า เลยนะ ว่าแบบจะมีสีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์อีกนะครับ แต่เอาเป็นว่าสวยงามมาก ใส่แล้วเด่นอ่ะ เออ ใส่ไปในงานแล้วโคตรเด็ดเลย มาถึงข้อที่ ตั้งข้อสังเกตแล้วกันเนาะ ผมต้องต้องบอกก่อนเลยว่า ผมทุกคลิปไม่ว่าจะรีวิวอะไรอ่ะ ผมจะรีวิวว่ามีทั้งข้อที่ชอบและก็ไม่ชอบนะ เพราะเชื่อว่า มันไม่มีอะไรที่ perfect อะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ข้อที่ไม่ชอบนะครับ เรียกว่าต้องตั้งข้อสังเกตแล้วกัน อันนี้ขอโทษแบรนด์ก่อนนะ ขอโทษครับ ต้องกราบสวยๆเลย กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม พูดตรงๆเลยครับ ราคานะ อ่า ราคามันอาจจะแรงไปนิดนึงสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ ที่อาจจะแบบยังไม่เคยใช้เสื้อลักษณะนี้นะครับ ยังไม่เคยใส่เสื้อ singlet เนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่าเห็นราคาแล้วตกใจอุ้ย เห็นราคาแล้วแบบอย่างตัวเนี้ยเออในตระกูล singlet KNOW ME SOON เนี่ยราคาก็ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามพันเจ็ดร้อย เสื้ออย่างนี้เกือบ สี่พัน โอ้ยขนลุกขนพองนะครับ แต่นะครับข้อที่ไม่ชอบข้อนี้ ผมมีตัวช่วยมานั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ช่องกูรูบ้างไม่รู้บ้าง หรือว่าในเพจกูรูบ้างไม่รู้บ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Concept Speed นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อเลย กดสั่งซื้อเลยนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหม ในช่องโค้ดส่วนลดนะครับ พิมพ์โค้ดส่วนลด Papziza P A P Z I Z A สิบห้า ย้ำอีกครั้งครับ โค้ดส่วนลด Papziza P A P Z I Z A สิบห้า นะครับ รับส่วนลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เห็นไหม สามพันสองร้อย ลดลงไปเยอะนะครับ ห้าร้อย กว่าบาท เพราะฉะนั้นกับราคา สามพัน ต้นๆ ผมว่าโอเคละนะ โอเคเรื่องอะไร เรื่องหนึ่งคือเทียบกับคุณภาพประสิทธิภาพ ผมกล้ายืนยันเลยนะครับว่าในตลาดตลาดของเสื้อวิ่งนะตอนนี้นะครับ ถ้า Concept Speed ไม่ดีที่สุด ผมว่าก็อยู่เบอร์ต้นๆน่ะเออเบอร์ต้นๆนะครับ กล้าพูดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าเทคโนโลยีต่างๆ งานตัดเย็บเอออันนี้ให้ดูตัดเย็บก่อน มันจะมีรุ่นแรกก่อน รุ่นแรกเนี่ยเขาจะเย็บตะเข็บข้างมา เออเขาจะรีดกาวด้านข้างนะครับมันก็จะแกว่งๆหน่อยแต่ว่าพอเป็นรุ่น อี โว หลังๆเนี่ยครับการเย็บเนี่ยผมชอบนะ เขาจะมาเย็บด้านหลังตรงเนี้ยเวลาใส่แล้วครับไอ้ตัวรอยที่เป็นไม่ได้เป็นรอยเย็บพูดผิดมันจะเป็นรอยรีดกาวอะครับ อ่ารีดความร้อนเข้ามาเนี่ยมันจะโอบกระชับด้านหลังเราติดแถวๆเนี้ยเออเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความกระชับกับตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ผ้าไม่เด้งด้วยนะครับตัวนี้ก็คือไม่มีรอยเย็บนะมีแค่บนนี้นี่นิดนึง นิดนึงตรงนี้ซึ่งเวลาใส่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึก ระคายเคืองอะไรอยู่แล้วนะครับตามตัวอะไรเงี้ยตามขอบตามอะไรก็เรียบดีนะครับผมใส่แล้วไม่ส่วนตัวนะครับผมใส่แล้วไม่รู้สึกมีอะไรมาบาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่ผมคิดว่า เป็นข้อตั้งข้อสังเกตหรือว่าข้อที่แบบไม่ชอบก็ได้ก็คือเรื่องราคานั่นเองนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคาแรงแต่พอใส่โค้ดส่วนลดแล้วลดไปอีกห้าร้อยกว่าบาทเหลือแค่ประมาณ สามพันสองร้อย บาทผมว่า อยากให้ทุกท่านมีไว้สักตัวนะ อืมอยากให้ทุกท่านมีไว้สักตัวนะครับผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเสื้อ Singlet KNOW ME SOON Concept Speed ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นกางเกงนะครับอ่ากางเกงตัว KNOW ME SOON Short นะครับหรือว่าถุงเท้าในคอลเลกชันของ KNOW ME SOON นะครับใส่ Code PAPZIZA สิบห้ารับส่วนลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ข้อที่ไม่ชอบก็อาจจะมีข้อเดียวนะแต่ผมว่าคุ้ม ย้ำจริงๆครับว่าคุณภาพมันสูงนะครับถ้าสมมุติว่า อยากจะเสพ speed อย่างแตกต่างนะครับแล้วก็ไม่ได้แตกต่างแล้วแบบไม่ดีไงแตกต่างแล้วโคตรดีอย่างเงี้ยผมเชื่อว่า เพื่อนๆพี่ๆน่าจะไม่ผิดหวังเปลี่ยนตัวมั่งอ่าเปลี่ยนตัวรีวิวมั่งต่อไปจะเป็นวิธีการดูแลรักษานะครับง่ายๆเลยซักมือนะครับตามแบรนด์ที่เขาบอกไว้อะก็บอกว่าซักปั่นด้วย ด้วยรอบต่ำอะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่แนะนำดีกว่าเพราะมันแห้งเร็วมากนะครับก็คือแนะนำว่าซักมือนะครับแล้วก็ ไม่ซักแห้งนะครับแล้วก็ไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะอย่าใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอันเดิมฉันใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอันเดิมอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับใช้น้ำยาซักผ้าปกติหรือว่าสบู่นอนก็ได้นะครับแช่แล้วก็ขยำขยำซักปกตินะครับไม่ต้องปั่นแห้งไม่อ่าไม่รีดไม่ต้องรีดนะครับห้ามรีดเนาะเพราะว่าพอซักเสร็จบีบเนี่ยคุณไปแขวนอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าตอนกลางวันนะไม่ต้องโดนแดดตากในที่ร่มนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงเอาไปใส่ต่อได้เลยแห้งแล้วเพราะว่ามันเบาแล้วก็แห้งเร็วมากๆนั่นเองนะครับ สรุปส่งท้ายคลิปนะครับเสื้อ Singlet Concept Speed KNOW ME SOON เนี่ยเหมาะกับใครถ้าถามผมอ่ะอันดับแรกเลยเหมาะกับนักวิ่งที่แบบ elite นะ elite หรือว่านักวิ่งที่แบบต้องการได้เสื้อวิ่งที่แบบคุณภาพสูงระดับโลกเลยนะแล้วใช้ในการแข่งขันอย่างจริงจังนะครับอันนี้เหมาะเลยนะครับ แล้วนักวิ่งมือใหม่หรือว่าอย่างผมเนี่ยไม่กล้าเรียกตัวเองว่านักวิ่งนะครับหรือว่า ไม่กล้าเรียกตัวเองว่านักวิ่งสมัครเล่นด้วยซ้ำเรียกว่าเป็นคนชอบวิ่งแล้วก็ เป็นคนชอบคุยแล้วกันเป็นนักเล่าเรื่องแล้วกันใช้ได้ไหม ได้ มั่นใจเลยว่าเหมาะนะครับใครก็ได้นะครับทุกเพศทุกวัยที่คิดว่าเออ งบถึงผมพูดตรงๆนะถ้ามีงบประมาณประมาณนี้นะในส่วนของเสื้อวิ่งประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับกางเกงก็ประมาณนั้นกางเกงนี่ราคา สามพัน เท่าไหร่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ มั้ง ใช้ส่วนลดก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน นะถ้างบถึงผมว่าได้แล้วก็ดีมากด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกผมเชื่อว่าถ้าใส่เสื้อวิ่ง singlet ดีๆนะครับเสื้อวิ่งดีๆเนี่ยมันจะทำให้คุณวิ่งดีขึ้น มีส่วนเชื่อผมนะผมลองมาแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาผมวิ่งเสื้อมีแขนมาตลอดนะพอมาใส่เสื้อ Concept Speed ปุ๊บเนี่ย ชีวิตเปลี่ยน เย็นขึ้นสบายขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่เกะกะไม่ติดเคอะติดแขนอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น เหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยได้เลยนะครับยังไงก็ลองไปดูแต่ผมกลัวว่าจะไม่ทันนะเพราะว่าหมดเร็ว จริงอย่างในบางลายบางสีนะครับแป๊บเดียวเชื่อไหมลงแป๊บเดียวเนี่ยหมดแล้วนะเออเพราะว่าสวยแล้วก็ แรกๆนี่มาแบบเงียบๆนะแต่พอณปัจจุบันเนี่ยผมว่าคนใส่เยอะแล้วนะเห็นคนใช้เยอะแล้วเนาะเชื่อเถอะครับมาเข้าทีม Concept Speed ด้วยกันรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนส่งท้ายคลิปนิดนึงอีกนิดนึงนะครับนะตอนนี้ก็ทางแบรนด์นะครับนี่ ชวนกันมาสมัครนะครับสมาชิกของ Concept Speed Card นะครับ Concept Speed Card สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าเติมเงินนะครับเพียงเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุ้มนะหนึ่งคือเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะได้ top up ทันทีเลยห้าร้อยบาทเท่ากับว่าเติม หนึ่งหมื่น คุณได้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับนอกจากนั้นนะครับยังได้รับถุงเท้าวิ่ง Concept Speed ไปด้วยอีกหนึ่งคู่นะครับแล้วก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยพอเติมเงินเสร็จแล้วคุณก็เอาไปซื้อ ผลิตภัณฑ์ของ Concept Speed ได้เลยนะครับใส่ส่วนลด Papziza ไปก็ได้ครับ Papziza สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มทั้งไปและกลับอย่าลืมนะครับไปสมัครกัน นี่ Concept Speed ผมมีแล้วคุณมีหรือยังถ้ายังไม่มีไปนะครับ สุดท้ายจริงๆแล้วครับอยากจะถามเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่เคยใช้งานเจ้าตัวเสื้อ Concept Speed หรือว่าใช้โค้ดส่วนลดผมแล้วเนี่ยมาแสดงตัวหน่อยครับมาคอมเมนต์นิดนึงนะครับขอบคุณจริงๆนะครับท่านไหนที่ใช้โค้ดส่วนลดผมไปแล้วนะครับมาคอมเมนต์กันนิดนึงว่าอ่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะอยากรู้จังเลยว่าใครกันบ้างนะที่เอาโค้ดส่วนลด Papziza ไปซื้อเสื้อเทพๆอย่างนี้มาใช้งานกันบ้างแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแบรนด์ Concept Speed แบรนด์ไทยนะครับของคนไทยเลยนะครับแต่คุณภาพผมว่า ไกลเกินระดับโลกไปแล้วนะเชื่อผมนะครับว่า ไม่แพ้แบรนด์ดังระดับโลกแน่นอนไม่เสมอด้วยเพราะว่า Concept Speed เขาเหนือกว่าว่ะ